สวัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับเมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ จ้าพี่น้อง ตามเคยจ้า กับข้าวกินง่ายๆ จ้าทุกคน มื้อนี้จะเฮ็ดผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวจ้า นี่จ้าวัตถุดิบของเฮาพี่น้อง จะมีเนื้อหมูจ้า ใส่เป็นสันคอ หั่นเรียบร้อยจ้าพี่น้อง มีถั่วฝักยาว พริกแกง ใส่เป็นพริกแกงสำเร็จจ้า มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ใบมะกรูด และก็รสดีจ้าทุกคน กับข้าวแซ่บๆ จ้าพี่น้อง เมนูโปรดเลยจ้า ไปจ้าพี่น้อง ไปเข้าห้องครัวกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง เข้ามาในห้องครัวแล้วจ้า ติดเตาเลยจ้าทุกคน ข้างกระทะจ้า ใส่น้ำมันลงไปเลย พอน้ำมันร้อนใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า ผัดพริกแกงให้หอมจ้าพี่น้อง ตามด้วยเนื้อหมูจ้า จากนั้นใส่ถั่วลงไปเลยจ้า รสดีจ้า ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ซีอิ๊วขาวจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้เครื่องปรุงเฮาเข้ากันจ้าพี่น้อง หอมเป็นตาแซ่บพี่น้อง ขาดเหลือเฮาจั่งปรุงเพิ่มเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าพริกแกงร้านนี้กินครั้งแรกอะ เฮาย้านมันเค็มนะจ้า หอมหอมพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่มความหอมจ้ะ เมนูแซ่บๆจ้า เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง น่ากินบ่จ้า ไปจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวของเฮาจ้า หอมๆเลยจ้าทุกคน นี่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ตักราดข้าวเลยจ้า แซ่บพี่น้อง หมูติดมันจักหน่อยแซ่บจ้ะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนำหอมๆจ้ะพี่น้อง พริกแกงโอเคเลยจ้ะพี่น้องบ่เค็มจ้ะบ่เค็มแล้วก็บ่เผ็ดเกินไปจ้ะ ถั่วกรอบดีจ้ะ ถั่วฝักยาวถ้าเราอยากให้สีสวยเอาไปลวกน้ำก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเราจั่งเอามาผัดอีกทีหนึ่งจ้ะเฮ็ดได้หลายวิธีจ้ะ แซ่บ เป็นวิธีทำง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วไปเฮ็ดตามได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า